ระบบสวัสดิการของไทยเรากำลังเผชิญวิกฤต ค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพก็เพิ่มขึ้น ภาระทางสังคมเต็มไปหมดเลย แต่เชื่อไหมว่าท่ามกลางวิกฤตยังมีโอกาสที่จะเปิดพร้อมสำหรับคนที่เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เสมอ และต่อไปนี้คือ 5 เทคนิคที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่จะเตรียมตัวสำหรับการวางแผนเพื่อวัยเกษียณในอนาคต เทคนิคแรกเลยที่ผมจะแนะนำก็คือว่าต่อไปนี้ในการวางแผนทางการเงินสำหรับวัยเกษียณในอนาคต คุณต้องรู้จักวางแผนอย่างรอบด้าน ไม่ใช่เน้นแค่บอกว่ารู้จักออมเงินอย่างเดียว แต่เราต้องรู้จักเอาเงินออมนั้นไปลงทุนต่อยอดให้เหมาะสม ต้องรู้จักมีการวางแผนการประกัน มีการวางแผนภาษีและมรดกเตรียมพร้อมเสมอนะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 ต้องรู้จักหารายได้เสริมครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นคนแก่ที่นั่งเหงาๆอยู่ที่บ้านคนเดียว แต่เราต้องรู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่เรามี เหมือนที่เขาบอกว่าขิงยิ่งแก่ก็ยิ่งแรง เอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยครับไปทำงานออนไลน์ ไปทำงานเสริมต่างๆ ไปเป็นฟรีแลนซ์ ผมเชื่อครับว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถและสุขภาพหลายๆ คนยังดีพอที่จะหารายได้เสริมอยู่ เทคนิคที่ 3 นะครับ ต้องรู้จักลงทุนในสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์คำว่าสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์คืออะไร ก็ต้องเน้นอุตสาหกรรมครับที่ดูแลในเรื่องของผู้สูงอายุ เน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และแน่นอนตอนนี้หลายๆ คนพูดถึงในเรื่องของโลกสีเขียวถูกไหมครับที่รักษาสิ่งแวดล้อม พูดถึงในเรื่องของ sustainability ความยั่งยืน คุณก็ต้องเน้นลงทุนเกาะไปกับกระแสพวกนี้ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่เกษียณแล้วการลงทุนในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเน้นในเรื่องของผลตอบแทนที่มั่นคง แล้วก็เติบโตในระยะยาว แต่ไม่ใช่เน้นผลตอบแทนที่สูงจนเกินไปนะครับ ส่วนเทคนิคที่ 4 ที่ผมจะแนะนำก็คือ เราจะต้องมีการเตรียมดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของสุขภาพแล้วครับว่าถ้าเราสูงอายุขึ้นมาบ้านพักอาศัยของเราจะเป็นบ้านแบบเดิมๆที่แบ่งหลายระดับหลายชั้น อาจจะเดินไม่เหมาะสมสำหรับเรา อาจจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนั้นก็ต้องอย่าลืมในเรื่องของสุขภาพนะครับ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น หลายๆ อย่างของร่างกายเราเสื่อมถอยลง เช่นกระดูกของเราอาจจะเปราะลงอาจจะบางลง เราก็อาจจะต้องไปฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้ออย่างนี้ครับให้มีความแข็งแรงแล้วมาทำหน้าที่ให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ส่วนเทคนิคสุดท้ายนะครับอย่าลืมเรียนรู้และปรับตัวไปกับเทคโนโลยี อย่าปล่อยให้เราเป็นคนแก่ที่ตกยุคตกเทรนด์เราต้องเป็นคนแก่ที่มีความรู้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้แบบนี้ครับผมเชื่อว่าหลังเกษียณของคุณ คุณจะเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพและมีความสุขในชีวิตครับ